อ่ะนะฮะสวัสดีลูกเพจอีกครั้งนะ ตอนนี้ก็เครื่องค่อนข้างร้อนร้อนมากๆมันเด้งออกไปนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กันอีกรอบนะฮะลูกเพจนะฮะ เครื่องช็อตไปแล้วนะฮะตอนนี้ไม่รู้ว่าไลฟ์ได้หรือไม่ได้นะฮะช่วย พี่เอเคช่วยคอมเมนต์หน่อยนะพี่เอเคว่าเครื่องชัดหรือว่าสะดุดหรือว่าอะไรไหมหรือว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเพราะตอนเมื่อกี้เครื่องมันช็อตแล้วเครื่องมันร้อนเกินนะฮะ ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับผมว่าเครื่องสะดุดไหมหรือว่ามีปัญหาไหมนะฮะหลุด ไม่ใช่ตอนนี้มีปัญหาไหม เรียบร้อย
ออกแดดไม่ได้เรียบร้อย
ขอโทษ โอเคนะฮะโอเคดูได้ปกติ สวัสดีทุกคนอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กันอีกครั้งนะครับผม เมื่อกี้เครื่องร้อนเกินแล้วเลยสะดุดลงไป
พี่น้องตำรวจจะ
เดี๋ยวตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาขอโทษนะ
ในฐานะของผู้บัญชาที่ดูแลหน้าแนวเนี่ยต้องกราบขอโทษจริงๆครับเพราะว่าเราก็รักษาแนวอย่าง สุดความสามารถพยายามผ่อนแล้ว แต่ว่าด้วยที่พ่อแม่พี่น้องดันเข้ามาอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้เมื่อกี้ลักษณะคือหงายหลังลงมาแต่ก็ทั้งนี้นั้นไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบครับการกระทบกระทั่งเกิดขึ้นเนี่ยต้องกราบขอโทษจริงๆ
เดี๋ยวโทษนะครับโทษนะ
แล้วขอถามหน่อยทำไมไม่ปล่อย แล้วทำไมไม่ใช้ความรุนแรงครับ แล้วกระชากจากหน้าแนวไปอ่ะ
ในส่วนนี้เดี๋ยวผมขอเอาคนเจ็บเป็นคนเจ็บก่อนนะครับยังไงก็เดี๋ยวฝาก
หมุนแล้วนะ พี่มาเฟียบอกหมุนแล้วนะ หมุนแล้วนะฮะ
แล้วเด็กอายุ13เนี่ยกระชากไปได้ยังไงเนี่ยเอาไปกระทืบเนี่ย
หมุนแล้วนะฮะตอนนี้หมุนแล้วใช่ไหมครับลูกเพจหมุนไหมฮะ เราจะได้ลงไลฟ์แล้วไปปรับอินเทอร์เน็ตใหม่นะฮะ ไม่หมุนอ๋อพี่อลิสาบอกไม่หมุนนะฮะ โอเค
เอาอีจอยไปด้วยอีจอยโดนกระทืบด้วย อีจอย
อยู่นู่นอยู่นู่น ไปไหนแล้ว
ไป คนนี้แหละกระทืบ กดเลยดู เรื่องจริงเลยเนี่ย
ได้แล้วนะขอบคุณทุกคนนะ ตอนนี้ก็เริ่มมาไลฟ์ใหม่นะเมื่อกี้เครื่องร้อนเกินต้องขอโทษลูกเพจด้วยนะฮะ ก็ขอกำลังใจอีกครั้งนะฮะขอฝากกดไลค์กดแชร์ครั้งตอนนี้เหตุชุลมุนนะ ก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ออกมาขอโทษน้องๆแล้วนะฮะเมื่อกี้แล้วก็พาน้องๆไป โรงพยาบาลนะฮะตอนนี้ก็ไม่รู้ยังไงนะพาน้องที่ว่านี่ไปโรงพยาบาลอยู่นะ
เราจะสรุปงานของเราเลยก็คือ เราจะสรุปงานของเราเลยก็คือ เรารับเสด็จไม่ได้นะคะ อะไรที่มันเป็นเราเรารับเสด็จพระองค์ท่านไม่ได้ ป้ายเราวันนี้ถูกต้องไหมทุกคน คำบนป้ายวันนี้เป็นคำที่ล่อแหลมไหม สุดท้ายเรารับเสด็จได้ไหม อันนี้ก็
เราคือคนบาป
เห็นได้ชัดแล้วนะคะว่า อันนี้ก็เห็นได้ชัดแล้วว่าไม่ว่าเราจะทำยังไงนะคะเราก็รับเสด็จพระองค์ท่านไม่ได้นะคะ แล้วเราก็จะอยากถามกลับว่าแล้วแบบไหนที่ท่านอยากจะให้เข้ารับเสด็จได้ ท่านบอกมา request มาเราจะได้ทำให้ถูกเพราะวันนี้มวลชนก็เต็มที่แล้วทุกคนก็คือตะโกนทรงพระเจริญตั้งแต่หน้าพม.มาเลยเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆวันนี้อยากจะไปต่อแต่ว่าเราเห็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากเจ้าหน้าที่เราด้วย ก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราจะหยุด แต่หยุดในที่นี้ มันจะต้องมีครั้งต่อๆไปที่เราจะกลับมาทำ เราจะกลับมาให้มันถูกต้องกว่าเดิม อะไรที่ไม่โอเคเราจะปรับปรุงแต่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องปรับปรุงอะไรเอง ยังไงวันนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปหาน้องพิงค์นะคะ น้องเยาวชนอายุ 13 ปีที่ถูกควบคุมตัวอยู่ที่สโมสรตำรวจ วันนี้ถ้าใครจะไปกับเรานะคะเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกัน ไปรับน้องพิงค์กลับนะคะ โอเคเดี๋ยวยังไงแต่เราแยกย้ายกันแล้วไปรับน้องพิงค์ที่สโมสรตำรวจพร้อมๆกันเราจะกลับไปที่หน้าพม.ก่อนเนาะโอเคไหม โอเค ไปเดี๋ยวกลับไปที่หน้าพม.แล้วไปรับพิงค์มาพร้อมกันค่ะในส่วนนี้ปล่อยมัน รับเสด็จไปได้ก็ไม่ต้องมี
โอเคนะฮะก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะกลับไปที่หน้าพม.กันนะ เราเดินมาได้แค่นี้นะฮะเราเดินกันมาได้แค่นี้จริงๆไปต่อไม่ได้แล้ว ข้างในเจ้าหน้าที่เยอะมากนะฮะ 2-3 ชั้นเลยนะผ่านชั้นนี้ไปมีข้างในอีก2ชั้น3ชั้นเลยนะฮะ เนี่ยเราก็ทำนี่ฮะพี่ๆน้องๆเราก็ทำป้ายมาอย่างเต็มที่แล้วนะ ก็มาถือป้ายถืออะไรกันอย่างเต็มที่แล้ววันนี้ก็มาได้แค่นี้จริงๆนะฮะมาได้แค่นี้จริงๆ
เอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ เอากลับนะคะ ป้ายเล็กเราเอากลับนะคะป้ายเล็กเราจะเอาไว้ใส่บนหลังกระบะคันนั้นนะคะใส่ไว้หลังกระบะเลยนะคะ ป้ายพ่อเราจะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปอีกรอบนะฮะ ตอนนี้ก็ 16:15 น.แล้วนะ
กิจกรรมได้จบ
งานนี้จริงๆไม่น่าจะเกิดความรุนแรงนะคะจริงๆแล้ว
น้องก็ได้บอกว่ากิจกรรมนี้ก็สิ้นสุดลงแล้วนะฮะก็เดี๋ยว จะไปรวมตัวกันที่หน้าพม.อีกครั้งแล้วก็จะแยกย้ายนะฮะ
ป้ายข้างหน้ามาวางไว้ได้นะคะ
คนที่จะได้รับเสด็จนั้นจะต้องเป็นคนเช่นไรนะครับ
ร้ายเด็กมือเปล่าไง ใช่เด็กมือเปล่านะคะ
ก็น้องอยู่ที่สโมสรตำรวจ มวลชนก็จะไปรับน้องกัน
เนี่ยพี่แซมมีปืนฉีดน้ำอันใหญ่ด้วย ปืนฉีดน้ำ มีปืนฉีดน้ำด้วยนะ
ตอนนี้นะคะน้องถูกจับอยู่ที่สโมสรตำรวจ3คนนะคะเราจะไปรับน้องที่สโมสรตำรวจกันนะคะน้องถูกจับอยู่3คนนะคะเป็นเยาวชนทั้งหมดนะคะ
รับเสด็จโดนกระทืบ
โดนจับจากเหตุที่ว่าจะมารับเสด็จนะคะบางคนก็จะไปกินแม็กก็โดนจับนะคะ เราจะกลับไปรับน้องกันนะคะ เดี๋ยวเราเช็คนะคะเดี๋ยวเราเช็คแป๊บนึงนะคะ
นะฮะเดี๋ยวยังรอดูกันก่อนว่าตอนนี้ยังไงต่อเพราะตอนนี้เรามาได้แค่นี้นะ เรามากันได้แค่นี้นะฮะว่าตอนนี้นะฮะตรง บริเวณหลานหลวงนะฮะ ถนนหลานหลวงบริเวณใกล้ๆหลานระหว่างหลานหลวงซอย8นะฮะ
ปล่อยผ่านหมดเลยนะ
สวัสดีคุณจี
เมื่อกี้ร้อนเกินเนี่ยค้างด้วย ตรงจังหวะมันตัดไอ้ตรงนี้ค้างด้วย ดีขึ้นไหม
พักเดียวที่ผมจะเลือกคือพักผ่อนครับ
<laughs> มีมุกนะฮะมีมุกนะฮะ พักเดียวที่ผมจะเลือกคือพักผ่อนนะฮะ <laughs> อันนี้ก็เป็นมุกของเรานะ แก้เครียดกันไปก่อนนะวันนี้สถานการณ์ค่อนข้างจะตึงเครียดมากๆเลยนะ
คนกลุ่มน้อยนะครับ ก็จากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 13 นะครับ เราก็จะรู้แล้วนะครับว่าคนกลุ่มน้อยพยายามที่จะปกป้องพ่อ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็
ถ้าเป็นลูกหลานมันมั่งใช่ป่ะหน้าด้าน
มารับใช้เผด็จการ
ไม่รู้สึก มันชินไปแล้วใช่ไหม ที่ทำกับประชาชนแบบนี้ ถ้าอีกฝั่งนึงไม่ทำไอ้สัตว์ถ้าถือรูปมาเนี่ยไม่ทำ กูขอสาปแช่งพวกมึง พวกมึงก็ต้องมีลูกมีหลาน ขอให้กรรมตกอยู่กับพวกลูกหลานพวกมึงไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด ไอ้เหี้ย ตำรวจเหี้ย
สวัสดีคุณแมวสามสีครับ ไม่ต้องมีครับ
ไม่ใช่พวกถือลูกมันต้องจ้าง
ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณนี้นะ
คุณธนาควยครับ
ที่จ้างมารับ เสด็จได้แต่มาเอง
คุณเคกังวานครับ
รับไม่ได้
แม่ๆแล้วก็ของขึ้นนิดหน่อยนะฮะตอนนี้ รอดูกันต่อว่าจะเป็นยังไงนะฮะ
ก็ จะมีการรวมตัวกันนะครับ แล้วก็ไปกันที่สโม
ค่ะ
ออกข่าวทั่วโลกเลยออกข่าวทั่วโลกเลยรับเสด็จถูกตำรวจกระทืบ
เดี๋ยวเราขอสองเลนนะคะเปิดให้เราสัญจร
ตอนพีคที่ไรหายทุกทีพี่บอก โหเครื่องร้อน
ไปรับน้องเยาวชน
โหจังหวะโคตรแบบเครื่องร้อนพอดีเลยพี่บิ๊ก
สโมสรตำรวจก็ไปได้นะคะวันนี้นะคะตอนนี้นะคะน้องยังไม่ถูกปล่อยตัวนะคะเราจะไปกดดันเจ้าหน้าที่ให้ปล่อยตัวน้องนะคะ
เครื่องร้อนเกินมันเลยเด้ง
เพราะว่าน้องไม่ได้มีความผิดอะไรนะคะแล้วก็ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาแต่ว่าไม่เอาไว้นี่เลยเป็นหลักฐานเลยว่าเรามาทำอะไร เอาวางไว้เป็นหลักฐาน ให้เขาเก็บเองเป็นหลักฐาน วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปสโมสรตำรวจกันต่อนะคะไปรับน้องนะคะ อาจจะน้องอาจจะไม่ได้ถูกปล่อยตัวนะคะเราต้องไปดูแลน้องกันนะคะ ถือว่าวันนี้นะคะเราได้ส่งเมสเสจถึงประชาชนคนในประเทศคนอื่นๆแล้วนะคะว่าสุดท้ายแล้วต่อให้เราทำถูกก็รับเสด็จไม่ได้นะคะ แล้วเราก็ยังโดนทำร้ายร่างกายนะคะ วันนี้เราถือว่าเป็นเสร็จเราตรงนะ อาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้นะคะเราไม่ได้ถือรูปมาหรือเปล่า ก็เลยรับเสด็จไม่ได้แล้วก็วันนี้คิดว่าเสื้อสวยด้วยนะ จริงๆคิดว่าเสื้อค่อนข้างสวยพอสมควรเลย น่าจะรับเสด็จได้แต่ก็
ป้ายหนูเข้าไปได้
ยังไม่ได้อยู่ดี
ตำรวจก็ล็อกคอแล้วก็ต่อยแล้วก็
ไม่เป็นไรนะคะ
มีแล้วก็
เดี๋ยวยังไงเรา
ยับทั้งตัวเลย
หมุนตัวกลับเนาะ แล้วก็ไปรับพิงด้วยกัน วันนี้รับเสด็จไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ได้ครับ
เราจะไม่เอาป้ายกลับนะคะจะวางไว้เป็นหลักฐานให้เจ้าหน้าที่ดูนะคะ ว่าวันนี้เรา ทำยังไงบ้างนะคะเราดำเนินการยังไง
กันอยู่ดีๆมันต่อย
งานอะไรเหรออ๋อตอนนี้เป็นงานที่เรา จะเดินขบวนกันไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะแต่เราเดินไปไม่ถึงนะครับพี่นะ เราเดินกันได้แค่ตรงหลานถนนหลานหลวง
ป้ายที่
ไปเดี๋ยวพิมพ์ไปแล้วนะคะเดี๋ยวพิมพ์ต้องไปก่อนเพราะว่าตอนนี้น้องยังไม่ถูกปล่อยตัวเลย
นะครับ
ตอนนี้กำลังไปโรงพยาบาลใช่ครับ
เราก็ไปตรวจร่างกายก่อนสิน้อง
ไม่ได้ถ่ายแต่เรื่องที่ว่าข้างทางที่อะไรแบบนั้น ทำดีๆหันไปบอกบ้างว่ามวลชนประชาชนเขาเขียนอะไร ไม่ได้เขียนแต่ถ่ายแต่เรื่องที่เหี้ยเร็วๆ
รถที่จอด
เอง
พี่ไปจอดนู่นเหรอ แล้วไปเอาไงอ่ะ
นี่ ทางเดินเข้าไปได้
กูก็มีเลข13หลักกู
ได้รอ
เห็นไหมคะนั่นแหละไอ้ตัวเหี้ยนั่นแหละตัวเดินถ่ายเก่งนะแบบย้ายด่านะ บัตรก็ไม่มีนะบัตรไม่มี
ใครจะไปไปเอารถไปตำรวจก่อนตำรวจกันนะคะ
ตอนนี้ก็ตรงนี้ก็กิจกรรมตรงนี้ก็เสร็จสิ้นได้แค่ตรงนี้นะ ตอนนี้ก็พี่ชนทิชาเราก็มานะฮะนี่พี่สาวเราสุดสวยเราก็มานะ โอ้โหนะฮะเจ้าหน้าที่ค่อนข้างเยอะมากเลย เยอะจริงๆ อันนี้แค่ชั้นแรกนะฮะลูกเพจอันนี้แค่ชั้นแรกนะฮะ ข้างในมีอีกหลายชั้นนะฮะ2 ชั้น 3 ชั้นนะฮะด้านในนะ
ที่อยู่ใต้โคลนตมไม่สามารถที่จะผุดจะเกิดแล้วก็ไม่มี
สวัสดีพี่ใหญ่จังด้วยนะครับสวัสดีพี่ใหญ่จังด้วยนะ ป่าแกมาหาเสียงป่าแกมาหาเสียงต่อนะ
จะเริ่มไปรับ
ป่าวรัญชัยเบอร์ที่12นะฮะลงสวนะฮะ
คนเรายังอยู่กันเยอะนะครับ จริงๆแล้วก็ การทำกิจกรรมของกลุ่มมังกรปฏิวัติ จะใช้คนจำนวนน้อยนะครับแต่
พี่บิ๊กบอกเอาป่าไปเก็บก่อนนะพี่บิ๊กบอกนะ พี่บิ๊กบอกเอาป่าไปเก็บก่อน
สวัสดีคุณนุกูลครับคุณสุขสอนครับคุณตุ้มเองครับคุณพาย สวัสดีคุณชินครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ถอยไปแล้วนะครับ พร้อมที่จะขึ้นรถนะครับ
ต่างคนต่างไปต่างคนต่างไป ใครที่มึงรักมึงชอบได้เงี้ย
จากนี้ใครจะไปรับเสด็จก็ไปได้นะคะเราไม่ห้ามการรับเสด็จนะใครจะไปไปได้นะ
โอ้ไปไปเหรอ
ไม่ช่วยน้องกันเลยโอ้ช่วยกันเต็มที่นะฮะเมื่อกี้นะ
วันนี้มาหา
ช่วยกันเต็มที่นะฮะ
บังเอิญโดยแม่จะพบพี่น้องประชาชน แฟนคนรักกัน ฝากฝังด้วยนะครับฝากฝังด้วยนะครับ เบอร์22ผู้ว่ากทมมาเอง วันนี้เจอโอปอโดย อย่างนี้นะมันต้องยกเลิกพรกฉุกเฉิน ผู้ว่าจะยกเลิกพรกฉุกเฉินยกเลิกโรคติดต่อ และเอาต้นไม้ออกจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนี่ ต้องเอาแบบนี้
นโยบายหลัก
ไม่เอาแบบนี้มันก็จับอยู่นี่แหละพวกเดียวกันจะมา พวกเดียวกันจะมาด่ากันอีก พวกเดียวกันจะมาทะเลาะกันอีกนี่มันก็ใช้ไม่ได้แล้ว คนแบบนี้ก็ปล่อยมันไป
สวัสดีคุณโอเพ่นครับ ไปทะลุฟ้าหรือเปล่า
ที่ไหนครับ
มันมี ผมจำที่ไม่ได้
อ๋อใช่
ใช่ประกาศ เมื่อวาน
ลาดพร้าว71เอาเสวนาเฉยมาเสวนาเฉย
เสวนาใช่ไหม ขณะนี้ 16:26 นาทีนะครับ ก็เริ่มถอนกำลังบางส่วน ป้ายทรงพระเจริญยังอยู่ น้องๆก็จะปล่อยทิ้งไว้ให้เป็นหลักฐาน
พี่ไปเอารถมาเลยก็ได้
ต้องฝ่า
แล้วทำไมพี่ไปจอดลึกจัง
ตอนแรกเขาไม่ตั้งด่านไอ้สัตว์
อ๋อเหรอ
ตอนแรกยังไม่ตั้งด่านกูขับมาไกลปุ้ย
เหรอ
ปุ้ยบอกพี่จอดในซอยดีกว่ากูพักแค่พากูจอดนู่นปั๊มตอนแรกไม่มีด่านเลยไอ้สัตว์
เหรอ
แรกยังไม่ตั้งเลยกูลงเรือตรงนี้กูก็เลยออกขวากันมาบอกพี่ไปจอดรอในซอยจอดแล้วเดินลงมาก็ตั้ง
เอาละฮะตอนนี้ปัญหาใหญ่แล้วนะฮะ ตอนนี้รถของเราอยู่ด้านในปั๊ม
พวกมึงไม่ต้องมาตามทีมแค่ พวกกูมีหน้าที่ปกป้องประชาชน
ตอนนี้รถเราจอดอยู่ในปั๊มด้านในด้านหลังแนวนะ
ไม่เดี๋ยวออกขวาได้
เดี๋ยวเราออกขวาไปเอารถกันเพราะว่าตอนนี้
ไม่เดินไม่ได้มันทะลุได้มันทะลุวัดได้
เพราะตอนแรกตอนที่มาพี่เขายังไม่มีด่านนะพี่เขาขี่รถมารออย่างนี้พอเรามาปุ๊บด่านมาเลยนะฮะ
เนี่ยดูดิมันชี้บอกเดี๋ยวมัน เนี่ยเห็นไหมมันชี้มันรายงานมันรายงานเห็นไหมมันรายงาน ตามพวกเรา
ไปตรงถิ่นพอดีเลยนะ
อ๋อเมื่อกี้จับไข่ทั้งสองคนเนี่ยนี่ก็ไม่สนใจเยอะ เข้าไปเลย
ขอบคุณมากครับ คุณสมกมลครับคุณโอเข้ม
สวัสดีพี่คุยกับขี้ดีกว่านะแอดตอนนี้อยู่ไหนครับตอนนี้ก็อยู่ตรงบริเวณถนนหลานหลวงนะฮะบริเวณใกล้ๆหลานหลวงซอย8นะฮะตอนนี้นะ ก็ ใกล้จะแยกย้ายแล้วนะฮะเดี๋ยวตอนนี้เราจะแยกย้ายกันไปนะฮะ เริ่มปล่อยรถมาแล้วเจ้าหน้าที่เริ่มปล่อยรถมาแล้ว
จะเปิดการจราจรสองช่องทางขวานะครับขออนุญาตนะครับเปิดการจราจรครับสองช่องทางขวานะครับ จะเปิดการจราจรนะครับ
เดี๋ยวจะมีการเปิดการจราจรนะ
ใช้สองช่องทางขวานะครับในการเส้นทางการจราจรนะครับ
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวรู้มา
เดี๋ยวเราตรงนี้แหละ
ไปจะไปแท็กซี่กันรู้อ่ะไม่ได้กันแค่
แท็กซี่ช่วยกันหา
ครับออกทางขวาเลยครับออกช่องทางขวาครับ
ไปทะลุฟ้า
ใช้สองช่องทางขวาของท่านเลยครับ
เฮียเวน ไอ้วินน่ะฮี ไอ้วินไอ้ลูกป้าตั้งแท่นมา ไอ้วินนี่น่าสร้างผี ใช่ป่ะ ใช่ป่ะหน้าทางผีอ่ะ
ข้ามเลย แกไม่ไปแกจะกลับ สี่คนนี่ไม่กี่บาทหรอก
5 คนพี่ดำด้วยไป
มา
ครบแล้วไป
เนี่ยแท็กซี่ปะ
ไอ้วิน ไอ้หน้าแตงแตนหมา ไอ้วิน
ไอ้วินได้ฮี
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณ การ support นะครับที่ผู้ชมสามารถส่งดาวเป็นกำลังใจหรือว่าสมัครสมาชิก
พี่บิ๊กบอกพี่หวินแกฮอตจริงๆนะฮะ <laughs> ฮอตฮอตนะฮะฮอตนี่คือร้อนแล้วนะฮะ <laughs> ร้อนดากแล้วนะพี่หวินนะตอนนี้ <laughs> ป๋าสวัสดีครับป๋า เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนพี่แป๊บนึง อ่ะก็ไม่มีอะไรนะฮะสำหรับวันนี้เรามาได้แค่นี้นะฮะ พวกเราก็มากันได้แค่นี้นะฮะเดี๋ยวออกอย่างนี้เลยก็ได้พี่
ย้อนไม่ได้
มันก็ย้อนไปนี่ย้อนไปนี่กันหมดแล้ว
ไอ้พวกหน้าด้าน
ขึ้นมาดิ
แป๊บนึง
ไอ้พวกขี้ข้อเผด็จการ
เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนดิ เดี๋ยววันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับวันนี้นะเรามากันได้แค่นี้นะก็เดี๋ยวยังไงติดตามชมเราต่อว่าเราจะไปไหนกันต่อนะเรายังไม่รู้เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราจะไปไหนกันต่อนะ ก็ขออนุญาตแฟนเพจทุกท่านลงไลค์และขอบคุณนะฮะที่กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเฮียเฉา Channel เรานะฮะขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะฮะแล้วก็ขอให้แฟนเพจรักษาสุขภาพด้วยนะฮะ
ซ้ายได้ไหม
ก็สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลงไลฟ์นะฮะไงก็ขอให้รักษาสุขภาพนอนหลับฝันดีนะฮะสวัสดีครับ ไกลอยู่